พี่หนูเจอเอเลี่ยนพี่ หนูเจอเอเลี่ยน
ไหนวะ
พี่ หนูไม่ไหวแล้วหนูเจอเอเลี่ยน
อะไร
พี่จูนเจอเอเลี่ยนเอง
ไอ้มาร์ค
ว่าไงพี่
เมื่อวานก็เดอะฮัก วันนี้มันตัวบ้าเลยเนี่ย
ไม่ได้อ๋อทำงานหนักไงไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
แล้วเมื่อวานปากชมพูวันนี้ปากแดงหนวดชมพู ตัวบ้าเลยวันนี้ แล้วอันนี้บอกเขาว่าเหมือนเอเลี่ยนไปดูตัวเองก่อน
ฮะ แล้ววันนี้หนูไม่เป็นทานอส
ธานอสอะไร
เมื่อวานหนูเป็นสีม่วงหนูเป็นทานอส
เมื่อยใจ
วันนี้หนูเป็นกาโอพิง
กาโอวิงก็มา
กาโอพิงเว้ย
เอากาโอพิง
รู้จักเปล่ากาโอ กาโอ กาโอเลนเจอร์ไปดีกว่า
วันนี้เราได้
เฮ้ยดูสัตว์ดูสัตว์ดูสัตว์
ไก่ เนี่ยพี่จูลี่
มาเอาไข่มาตรวจก่อนนะ
กับมาร์ควันนี้จะสอนตรวจไข่เอาไข่ใส่ในนี้ก่อน เอาไข่ใส่ในนี้
จะได้กด A ใส่
แล้วก็เปิดไฟเวลาไข่ที่มันฟัก
กด V กด V
กด V แช่ไว้มันจะซูมเข้าไปเวลาไข่มันฟักได้อะมันจะมีเงามันจะเป็นเงาเงาอันนี้คือแบบมันไม่มีเงาคือเราเอาไปไข่ทิ้งเลย
ฟักได้
ฟักได้ไหน
พี่หยิบขึ้นมาดูดิหยิบขึ้นมาดูแล้วกด
ต้องหยิบดูเหรอเฮ้ยอันนี้ฟักได้อันนี้ฟักได้ลองหยิบดูลองหยิบดู
V
เนี่ยมันจะเป็นเงาเงาแบบเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็วางไว้ให้มันเกิด
วางไว้ไหนอ่ะ
วางไว้ไหนก็ได้
วางไว้สักที่หนึ่ง
แถวๆนึงแถวๆเนี้ยที่แบบไม่หลงอ่ะ
อ๋อ โอ้โอ้
แยกไว้อ่ะหยิบออกมาแล้วก็เนี่ยหยิบออกมาหยิบออกมาแล้วก็กดวางกดวางเงี้ย
เออ
ไม่นะ
ผมกดผิด
มีคนฆ่าไก่ตาย
ผมกดผิด คุณตกใจไข่คุณตกใจข้างล่างมากกว่าไข่อีกนะ มาร์คลองเงยหน้ามาดิ รบกวนละ เหมือนกอลัม
โอ้ไข่ของข้า
ไม่นะ พี่ก็ฆ่าไก่ตาย
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยเราเกือบจะเพาะพันธุ์ได้ตั้งตัวหนึ่งดูดิ
ทำไมมันไข่แค่ฟองเดียวเองอ่ะไปไหนแล้ววะ
ลองดูรอบนอกอ่ะพี่จูน
ไม่มันแบบว่าถ้าเราออกเกมมันก็จะหยุดเวลานะถ้าเราออกเกมอ่ะ
มันกกไว้อันนึงนี่
ใช่ เราต้องเอาไปวางไว้ก่อนโอเคเรามาต่อเราจะทำอะไรต่อนะ
เราจะต้องหาตังค์
พี่จูลี่บ้านนั้นคือเสร็จแล้วใช่ไหมพี่จูลี่
<chuckles>
เสร็จแล้วเหรอ
เออ เออ
ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอพี่จูลี่ต่อเติมบ้านเสร็จก่อน
เราจะต้องหาตังค์พี่เราเหลือ34
เอาศพไปขาย ยิงกันอีกแล้วมันไม่ยิงกันสักทีวีหนึ่งหนึ่งเลยไอ้หมามันเดินเนี่ย อย่า
เออ
ไอ้หมาหมอบอย่างเร็ว
เออ
ไปยิงกันที่อื่นเดี๋ยวโดนหมู
เออเออเออ
เดี๋ยวโดนหมูไม่เอา
เออ เออ เออ
มีการเกิดยิงกัน มาชุบก่อน
<laughs> ชุบดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยว ทำอะไรดีอ่ะเฮ้ยมันเดินเองมันเดินเอง มันเดินเองอ่ะ
เอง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 
<laughs>
หายยัง
<laughs>
มันไม่หายแล้วมันเดินเองเดี๋ยวมันเดินเองฮัลโหล
พี่หนูก็เดินเองขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถลงมาหาย
เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว เราจะทำอะไรอ่ะ เราจะ
โอ้มีรอยเลือดด้วย <laughs>
รอยเลือดเปื้อนไอ้กำแพงซะและล่าสุด หมูเราโตยังหมูเราโตยัง
เนี่ยโตแล้วเนี่ยใช่ปะ
ยังต้องโตกว่านี้ต้องใหญ่กว่านี้
ยังพี่จูน พี่จูนจะตกใจ
ใหญ่กว่านี้ได้อีกเหรอ
มันจะแบบ
ใครมันเอาที่นอนมาไว้ในนี้
จูน
เขาเองเขาจะเฝ้านอน
เอานอนด้วย หมูเรามี2ตัวเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์ดีกว่าแม็กเดี๋ยวให้พี่จุลีสร้างบ้าน
เออไปไปไปล่าสัตว์ไปล่าสัตว์กัน
เอาเนื้อไปขายด้วยน่ะ
ล่าสัตว์ เอาเนื้อไปขายเฮ้ยไปดูด้วย
เออ
ไปดูราคาก่อนไปดูราคาก่อน
ว่าวันนี้ เนื้อเรามีกี่อันน่ะ
เออ
เนื้อเรามี6อัน
มีหกมั้ง
เออรบกวนละอาหารเนี่ย
พี่ว่าเราไปซื้อรถคันใหม่ไหม เอาเนื้อไปขาย
เรามีอยู่34 บาทพี่จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
<laughs>
พี่จูนเอาไปไหนเหรอ
เอฟ
อะ
เอาถุงไปไหนเหรอ
จะเอาไปเก็บไงเอาไว้นี่เลยเหรอ
เอา ไว้ตรงนี้แหละ
วางไว้ตรงนี้พี่จูนขี้เกียจไปเอาไก่ เนี่ยเดินเรียงไว้
เออ ขี้เกียจ
เรียงไว้เรียงไว้
พี่ดูไก่ฟักนั่งรถกันเดียวกันเออมันดูแปลก
<laughs>
ๆไม่นะมาร์ค
ไปไหนกันล่ะครับ ไม่ทราบว่ามาจากดาวไหนขี่ยานมาด้วย
อ่า ไม่ดูท่านั่งผมเลย หลังตรงอะไรกันนะ ปิงเบาะมันก็ได้
<laughs> ให้ตายเหอะเอาไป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 ล่าสัตว์ไปล่าสัตว์
มา พี่จูน
ว่า
ไปแล้ว
ไม่ไป
พี่จูนทำบ้านพี่จูนทำบ้านเราต้องกลับมาตัดไม้เหมือน
เราต้องไปเช็คฮาร์ดแวร์หรือว่า bed หรอเราไปเช็ค bed ใช่ไหม น
เดี๋ยวนะ
รอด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 
แต่เดี๋ยวนะพี่มีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
จะมืดแล้ว
<laughs>
เรามากันทำไม
เฮ้ย
ทำไมมันไวอ่ะ
กลับไปนอน
นอนไม่ได้ต้องรอ2 ทุ่ม
ไปดูเนื้อนี่ไปดูเนื้อราคาเท่าไหร่
นี่ไงกำลังไปดูเนื้อ
บีฟพ็อกซัสเซ็ต พี่ว่าเราควรซื้อพวกทำอุปกรณ์ทำอาหารมาได้แล้ววะ
แต่เราไม่มีเนื้อเราก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ไม่อุปกรณ์เราก็ซื้อแบบกำลังมือก่อน
ใช่แต่เราก็จะทำไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเรายังไม่มีเนื้อหม
อู๋อเราต้องไปล้าก่อนใช่ไหม
เราต้องเอาเนื้อหมูขายก่อนเราจะได้มีเงินมาตุนเนื้อหมูอีกไง
แล้วตอนนี้เราไปไหนต่อ กลับบ้านไปนอน
ล่าสัตว์กัน
มายังไม่ถึงไหนเลย
ล่าสัตว์กัน
ยังไม่ถึงไหนเลยนะ
ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีไปไหน
ไปทางไหนวะบ้าน
โอ้
ตรงเหรอ
ตรง
ใช่เหรอ เดี๋ยว ไอ้มาร์ค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงหรือเปล่าตรงมาถึงบ้านเลยเหรอ
เลยรอดรอดมารอด
เออเออเออไก่จิกอ่ะ
ไก่จิกแสดง
พี่จูนใจจริงแสดงว่า
ไก่จิกอะ
แสดงว่าไข่ตัวนั้นน่ะฟักได้ลองเอาไปส่องดู
ใช่
เอาไปส่องดู
เอาไปส่องแล้วแล้วมันวิ่งไล่จิกไม่หยุดเลย
เวลาพี่จูนจะวางอ่ะพี่จูนวางคลิกขวานะพี่จูน
เออนอน
ไอ้กวางกวางกวาง
อืมอืม
เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะหมานว่ะหมานแต่หัววันว่ะหมานหมานหมานเออ มันไม่ลงจากรถจริงๆเลย
บอกแล้ว ทางตรงคือทางที่มีกวาง
เออไป
ทางไหน
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ไปไหน
ขี่ไปตามทางขี่ไปตามทาง หลังบ้านเราก็กวางเยอะนะทำไมเรามาไกลกันจังวะ
เย้
กวางกวางกวาง
กวาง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 
โอ้
โอ้
โห
กวางบอกกูตายแล้ว
มันพี่เจออีกตัวหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ตาผ่านไปหรือเปล่ามันเจอเยอะจังวะ นี่แถวนี้แถวนี้อ๋อแมงวันแมงวันติดเกาะตอนึกว่ากวาง
ไม่เป็นไรเลย
ไปไหนครับ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
พี่เจอกวางสินะพี่ตาผาดเหรอ ฮึบ ไป ทำไมค่อยๆตอดวะ
ยินยิน
ค่อยๆตอดนั่นแหละดีแล้ว เฮ้ยหลาน
กลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้นี่หลานไอ้นี่เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ดูก่อน
พี่จะดูอะไรเหรอ
พี่ฟองพาพี่มาไกลจังพี่ดูก่อนว่าไอ้อุปกรณ์ทำ เบอร์เกอร์ทำอาหารมันเท่าไหร่อาหาร เฮ้ยมีเครื่องตัดไม้ใหญ่ด้วยว่ะมาร์คใช่ปะ Luxury Table Saw มันเป็นเครื่องตัดไม้แบบอันใหญ่
ใช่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 แน่นอนเลย
แล้ว ก็มี เครื่องบดหมูแบบแมนนวลมีใครจะเอาเครื่องบดหมูไหม เรามีตังค์เท่าไหร่วะ
30 บาท
<laughs> ไปกลับเถอะกลับบ้านกลับบ้านเหนียวเอานี่จ้างเหนียวอาริกาโต ไป ถึงใช่ไหมถึงบ้านใช่ไหม ถนนมีพี่ฟอง ถนนมันมีถนน
เจอกวาง
กวางไหนหรือว่ากลางคืนกวางมันเยอะวะ
กลางคืนมันควรนอนไม่ใช่เหรอ
<laughs> พี่ฟองถูกทางไหมเนี่ยอันนี้ก็ทางกลับบ้านใช่ไหม ทางกลับบ้านหรือมาใต้กบ ขวาขวาขวา ไปวนซ้ายวนซ้ายซ้ายซ้าย กูจักว่าซ้ายนั่นน่ะ
ตีวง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 
ขวาซ้ายซ้ายซ้าย ตรงไปถึงบ้านแน่นอนอะไรวะเพิ่งออกมาแล้วก็กลับไปนอน
<chuckles>
คืออะไร
มืดไวจังวะ
เราตื่นก็17 โมงแล้วอ่ะ5 โมงเย็นแล้วอ่ะ ไปไกลจังวะ ไปไกลจังวะไม่จอดใกล้ๆที่นอน พี่จุลี่แล้วทำไมไข่มันมากองอยู่ตรงนี้
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
พี่จูนแล้วมาให้แม่ไก่ฟักไข่เรา
พี่จูนไม่เอา
เอามาแยกไงในตะกร้ายังไม่ได้แยกสักลูกเลย
อ๋อ ในตะกร้าไหนพี่จุลี่
ในตะกร้าไม่ต้องแยกเพราะว่าเราเพิ่งเอาไก่ตัวผู้มา
นอนนอนก่อนนอนก่อนตอนที่มองอะไรไม่เห็นนอนนอนนอนมืด นอนนอนปากแดงเจ็ดเลย
เพราะว่าไอ้ไข่อันที่แม่ไก่มันไล่จิกอะเราโยนกองกลับไว้ในตะกร้า
อ้าว
เนี่ยเราต้องเอาไปตั้งไว้ในบ้านมันอะให้มันฟัก ตั้งไว้จุ่มๆไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวแยกก่อน
พี่จูนต้องเปิดไฟด้วยดิ
เปิดไฟด้วยมองเห็นไหม
ปิดไฟบนหัวพี่ปิดไฟบนหัวก่อน
ไอ้ที่กองบนพื้นน่ะแยกออกมาแล้ว
ไอ้มาร์คถืออะไรมา ของรักของ
ไข่เลยไข่
มาร์คระวังมาร์คแยกไว้ให้ดีนะระวังอย่าเอาไปปนกับใคร
ข้า
เหลือใบเดียวแล้วนะ
ไข่ของข้า <laughs> เหมือนมากเลยนะ <laughs> ทำไมมันน่ากลัวจังวะเวลามันเข้าไปแล้วมันเดินออกมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำไอ้ที่ตักน้ำนี่ให้เสร็จ ใช้คอนกรีตคอนกรีตจำได้ว่าพี่ซื้อมาน่ะ
อยู่ในโรงรถพี่
โอเค
หมูมาเดินสวนสนามอะไรกันตรงนี้อ่ะ
คอนกรีตคอนกรีต โรงรถเหรอ
ใช
โรงรถอ่ยู่ตรงนี้โอเค อ๋อ เฮ้ยทำไมเล่นกับพี่จูลี่กับม้านี่ของมันเป็นระเบียบดีจังเลยวะ
พี่จะบอกว่าเล่นกับหนูไม่เป็นระเบียบหรอ
โอ้ลกมากเลย เป็นไงสมมุติแบบปะมักไปล่าสัตว์มา
ทำไมหนูมองไม่เห็นก้นบ่ออะหนูมองเห็นเป็นหญ้า
เราไปล่าสัตว์กันเถอะให้เวลาไปล่าสัตว์ไปซื้อหมูมาเลี้ยงกันดีกว่าซื้อวัวมารีดนม
ใช่อยากเลี้ยงวัวแล้ว
ดูหมูนี่หมูอุ้ยหมูอ้วนขึ้นวะน่ะใช่ไหมมาร์ค
ใช่
มันตุปูมากเลยน่ายิงมาก
พุงมันย้อยแล้ว
เออ
มันจะคลอดลูกไหม
เหมือนมันจะคลอดลูกเลยอ่ะนมมันตุ๋ยมากเลย
แล้วมันดูยังไงว่ามันท้องอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ผมเล่นตอนเฮ้ยอะไรวะนะ เดี๋ยวนะ
นะฮะ เออ
มันคือเตียงไม้ใครวะเนี่ย
โอ้หมูหิวน้ำ
มันคือบ้านก่อนหน้านี้มันมีบ้านตรงนี้ทำไมพังอ่ะ
เอาก็เราพังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันมีบ้านแบบบ้านใครก็ไม่รู้ตรงนี้เล็กๆอ่ะ
อ๋อผมมาพังทิ้งเอง
ไอ้มาร์คเอาทำไมมาร์คไม่ขึ้นกับพี่ฟองอ่ะ
อืม
ทำไมมาร์คไม่
พี่ก็น่าจะรู้อยู่ นั่นไง
<laughs> เราจะไปไหนกันเนี่ย หากวาง
พี่ เอ้ยรอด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 อยู่รอดอยู่
หากวางหากวางพี่ว่าวิ่
ตีลังกา15ตลบก็ยังรอดว่ะ
งหามันจะไม่ง่ายกว่าไหม แล้วจะมาชนทำไม อะไรวะเนี่ย ปอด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 
หนูไม่ได้ชนพี่มาชนหนูเอง
มากวาดสายตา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 กวาดสายตากวาดสายตา
พี่ไม่ปิดไฟหน้ารถหรอ
เฮ้ยเจอบ้านคน
ไหนว่าบ้านคน
อะไรวะ ร้านอะไรวะเนี่ย
ไหนอะ
ข้างหลังไงพี่
ร้านบาร์เบอร์ไง
ร้าน
อ๋อ
บาร์เบอร์เหรอ ปอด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  ยิงอะ เสียงอะไรวะ เราเดินเอาไหมเฮ้ยมันเจออะไร เดินเอาดีกว่าว่ะอาจจะได้ผลเยอะกว่า โอ้ย แล้วอะไรเนี่ย แล้วรถมันก็ติด
<laughs>
แล้วรถมันก็ติด
รถพ่วง
แล้วมันก็ติด แล้วมันก็ติดอีก ไปถือถังไว้ถือถังไว้ไปล่าเนื้อล่าเนื้อหมันหมานะวันนี้มันหมานะเราอยู่ไหนวะเนี่ย ติ๊กที่จอดรถไปด้วยนะที่จอดรถเราอยู่แถวนี้นะลองกลับไปทางเดิมที่เผื่อมันเยอะ กวางจ๋า อยู่ตรงสโต ไปไปไป ไปครับ เฮ้ยมันเจอตัวอะไรวะ อะไรวิ่งวะนั่นน่ะ
ไอ้พี่เหรอพี่
เอา
กระสุนเฉียดหัวดูเลย
นึกว่าตัวอะไรวิ่งอยู่ด้านล่าง เห็นมันวิ่งไปวิ่งมา
หนูมาหากวางอยู่
ไอเราก็นึกว่าตัวอะไร นึกว่ากวาง หมันหมานมันหมานกวางมันหมาน
ฝากเอารถกลับด้วยนะ
แล้วแต่รถอยู่ไหนอะ ไป โย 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 ฝั่งนี้ไม่น่ามีเคยมาละ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง มั้งเจอหมีบ้างไหม
ไม่เจอเลยพี่แต่เจอกวางแหละ
มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วมั้งเนี่ยหลังบ้านเราอ่ะเยอะวันนั้นน่ะ เนี่ยลองไปดูหลังบ้านเราหรือว่าเราจะไปตรงแม่น้ำปะ
แม่น้ำหมีอาจจะเกิดแล้วก็ได้
ไปตรงแม่น้ำดีกว่าเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงฮุกฮุกใครยิงกวางปะ
ไม่
ผม
ได้ยินเสียงฮุกฮุก เงาเงาจำรถไปด้วยเด้อรถอยู่ทางไหนจำไปด้วยเด้อ
ฝากเอารถกลับด้วยนะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปแถวแม่น้ำดีกว่าปะแถวนี้ไม่น่าจะมีปะ พี่ฟองอยู่ไหนแล้ว
หนูไม่รู้
อ้าว ระวังวิ่งไปวิ่งมาแล้วหลุดแมปนะครับ บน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 
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
บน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  แหม เราไปถูกทางปะวะ ขวาขวาขวาเหมือนแผนที่มันน้อยกว่าเดิมอ่ะมันเล็กกว่าเดิมแล้วแบบกวางมันไม่ค่อยมี กวางมันไม่ค่อยมีแถวนี้ ปนพี่จุลี่หมูโตยัง อ้าว
โตแล้วโตแล้วโตแล้ว
อ้าว
มันมีลูก
เขาอาจจะอยากให้เราแบบ
มันมีลูกยัง
ล่าสัตว์เยอะๆล่าสัตว์ยากๆอะไรเงี้ย
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นลูกมันเลย
เอามันหมานนะมันหมานมันหมาน
มันไม่มาไม่รู้หนูได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยมาดูตรงนี้มีเยอะตรงแม่น้ำ
เสียกระสุนไป15 นัดได้
ตัวเดียวอะนะ
<laughs>
ใช่เลย
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงปืนมีคนอยู่แถวนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงปืน
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
ได้สามสามสาม
แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่ง
ตัวอยู่ไหนวะ ตัวหายไปไหนแล้ววะ
แตกสองแตกสอง กระสุนพี่จะ
เฮ้ย
หมีหมีหมี เฮ้ย
ไหนไหนไหนเอะเอะเอะ
ทำไมฉันเห็นศพคนตายวะ
มาโดนหมีเหรอโดนหมีตบเหรอ
<laughs> ตกใจมาพี่เจอหมีข้างหน้ากระสุนพี่จะหมดแล้วตามพี่มา
เออ เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ไปไหนแล้ววะ
อยู่บนเขาเนี่ยตามเขามา ตามเนินมา น่ะไปไหนละกระสุนพี่สองนัดอ่ะ เนี่ยพี่เจอมันตรงเนี้ยตรงเนินเนี้ยเนี่ยพี่เห็นมันเดินลงไปตรงเนี้ยเนี่ยพี่เห็นมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันเดินตอนที่พี่จะหันไปยิงมา เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เออเฮ้ยหมานหมานจำได้ไหมเนี่ย
อืม
ไอ้มาร์คจำได้อยู่ใช่ไหม
กล่องผมอยู่ไหนวะ
ไอ้กวางสองตัวยิงเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะเฮ้ยพี่เจออะไรข้างหน้า
หนูไล่เก็บมาแล้วเฮ้ยดูเอง
รบกวนล่ะแต่งตัวให้เหมือนคนเหรอ
ไม่เหมือนตรงไหนวะชมพูขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
เต็ม
เต็มแล้วเหรอ ถือไปรถ อยู่ไหนอะ รถอยู่นู่นรถอยู่นู่นเอาเนื้อมาวางไว้กลางถนนก่อนก็ได้
หนูต้องเอากล่องไป
<laughs> มันเปลืองกระสุนเพราะยิงกันเองนี่แหละใช่กระสุนไป
โอ้กวางหายไปแล้วอ่ะที่ผมยิงไปอ่ะ
พี่ฟองเอาไปแล้วหรือเปล่า
พี่ฟองเก็บหมดแล้ว
แน่นะ
ชัวร์นะ
สามตัวใช่ไหมล่ะ
จำไม่ได้อ่ะเนี่ยพี่ฟองได้มาเก็บแถวๆผมไหม
อ่าใช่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  เมื่อกี้วิ่งผ่านเห็นศพกวางอยู่สามตัวเก็บมาหมดละ
รถอีกคันหนึ่งอ่ะมันมีกล่องอยู่รถอีกคันหนึ่งนะไปเอารถอีกคันหนึ่งมา
รถอีกคันนึงอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จอดอยู่กลางถนนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง <laughs> หมีจ๋าหนีข้าทำไม เอาหมีไปไหนแล้ววะ เอา อ๋อนี่ไง เก็บชัวร์นะพี่ฟอง
ก็บอกว่ามีกวางตายอยู่สามตัวก็เก็บมาสามตัว มันมีกี่ตัวที่ยิงทิ้งกันไว้อ่ะ
<laughs> ลืมลืมไปแล้ว
หาต่อหาต่อหาต่อ <laughs> เฮ้ยมันน่าจะเกิดแล้ว
พี่
นะ
กระสุนผมหมดอ่ะ
ขับรถไปซื้อกระสุนก่อน
ไปขายให้ป้าก่อนนะไปขายให้ป้าก่อน ขายเลยไหม
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปดูที่ร้านเบอร์เกอร์เลยนะวันเนี้ย
ผมไปดูมาแหละวันนี้ไม่ขาย
หรือรอก่อนไหม
วันนี้ไม่มีโปรโมชั่น
รอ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 
โปรโมชั่นเราต้องไปขายเบอร์เกอร์จะได้ราคาที่ดีกว่าแต่ว่าต้องรอมันรับเนื้อปาก
พี่หนูเจอหมี หนูจะยิงหมีได้ไหม
ตรงไหน ยิงได้
ได้พี่
หมียิงง่ายกว่ากวางอีก
ใช่สี่นัดประมาณนัดตายไม่สี่ก็ห้าเนี่ยแหละ
เออตาย
มา
น้องมี่ น้องมี่มาทำปรือแถวนี้นั่นน้องมี่
น้องมี่อยู่แถวไหนเดี๋ยวขับรถไปรับ
น้องมี่อยู่บนข้าวน้องมี่อยู่บนข้าว
คิดว่าพี่ฟองตัวไหนมามาร์ค อ๋อตัวนู้น
อืม
ตอนนี้อยู่ริมทะเล
ไปรับ บอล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 มั่นใจฝีมือในการขับของพี่ใช่
จนเปี่ยมด้วยออร่า
มั่นใจใช่ไหมมาร์ค
มันมั่นใจมากมั่นใจมาก
พี่บอกเลยว่าเกมแข่งรถเนี่ยพี่เล่นมาเป็นสิบ
มั่นใจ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 
เกม สิบเกมพี่ผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแข่งรถเรลลี่ อะไรวะเรลลี่ใช่
เออ
พี่ผ่านมาเยอะ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจผมยังมั่นใจเชื่อมั่น
จะผ่าน มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างมีวิ่งไล่ดูมี
ตรงไหนตรงไหน แล้วไหนบอก
พี่ดูหนูดิ
แล้วหนูอยู่ไหนแล้ว อ่ะไม่มักไหนวะ
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
เอาก็ติ๊กตรงเนี้ย
ดูในแมปดิดูในแมป
เอาเหรอเลยมาแล้วเหรอ ตรงไหนพี่ฟองมาดูในแมปเนี่ยเอาเลยมา
มันจะมีอันหนึ่งที่วิ่งวนวนหัวไปมาน่ะ
ไหนวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้มาร์กนี่หว่า
โอ้ พี่
ไอ้มาร์กนี่หว่าแล้วพี่ฟองอยู่ไหนเนี่ย
มาพักไปเลย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เออ
<laughs> ต่อยมัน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 
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม